สวัสดีครับพี่น้องนะครับมาพบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับผมกับโจ้ ภูพาน รายการเป็นตาแซ่บครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มีเมนูนะครับมานำเสนอพี่นำเสนอน้องครับผม ตำหอยแครงใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งครับนี่เบิ่งครับโอ้ยจะมันเป็นตาแซ่บครับพี่น้องนะครับขออนุญาตลุยเลยก็แล้วกันครับผมนะครับ อืมอืม เอาน้ำรองคอกันพี่น้อง นะครับ นี่ครับ สุดยอดแห้งถือแก่ไรครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ หน่วยแง่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ครับผม จวดจาดฟาดบึมเลยครับพี่น้องนะครับ กรุบกรอบแห้งครับพี่น้องนะครับผม อืม มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อครับผม บรรยากาศยามแลงครับผม กรุบกรอบ เผ็ดเปรี้ยวหวาน แซ่บนัวครับผม สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดพี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ตักน้ำ ใส่น้ำพี่น้อง ขออนุญาตครับ นี่ครับ มื้อนี้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง เรื่องบรรยากาศดี บรรยากาศดีอยู่ ฝนหัวแต่ตกเศร้าพี่น้อง ฝนหัวแต่ตกเศร้านะครับ ซุ่มเย็นดีขนาดครับผม บรรยากาศนะครับ ยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม มีมะเขือเทศนำนะครับ อืม อืม รส แซ่บจัดจ้านแฮงพี่น้อง อืม เพิ่มความหอม พี่น้อง เพิ่มความหอม ปึ๊บ เข้าท่าขนาดครับพี่น้อง ใส่ หอมหัวใหญ่นี่พี่น้อง นะครับ อืม สดน้ำแห้งๆพี่น้อง อืม จัดจานครับพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ แซ่บนัวพี่น้อง นัวปลาร้าหน่อยหนึ่งครับนัวปลาร้า นะครับ อืม นะครับ กับกระบักแตงครับพี่น้อง อืมนะครับ ตักน้ำไปน้ำครับพี่น้อง อืมหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ครับพี่น้องหนึบแห้งครับ ครับ หนึบหนึบเลยนะครับ บรรยากาศ ยามแลงครับพี่น้อง มาพี่น้องมานะครับ ตำหอยแครงนะครับ คุยน้ำ ตักน้ำไปน้ำพี่น้อง รสเด็ดเผ็ดจัดจ้านแห้งครับพี่น้อง นะครับ อืม อืม พี่น้อง อืม แซ่บหลายครับพี่น้องครับ แซ่บหลายนะครับ ขออนุญาตซดน้ำครับผม อืม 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 อืมครับ ครับพี่น้อง อืม มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องสดๆเลยครับนี่ หอยแครงสดๆเลยนะครับกรุบๆกรอบๆนะครับ อืมเข้าท่าแฮงพี่น้องครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ นัวนะครับผม นะครับ อืม สูตรโจ้ ภูพานนะครับต้อง เผ็ดเปรี้ยวหวานแซ่บนัวครับพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ บรรยากาศยามแลงครับ บรรยากาศยามแลง ครับ กลางเย็นสวยๆพี่น้องนะครับฝนตกเช้าใหม่ๆนะครับ ฝนตกเช้าใหม่ๆบางสวยมากนี่ก็ ฮ้อนอยู่ครับฮ้อนอยู่ ครับ บ่ายฝนมาตกช่วงบ่ายนะครับ ฝนมาตกช่วงบ่าย ก็ได้ซุ่มได้เย็นแน่อยู่ครับ ถือใจคักมากหลายครับพี่น้อง น้ำทาปีนี้โอ้เขาทาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ น้ำทานี่เขา อืม เนาะอืม น้ำทาบริบูรณ์พูนผลครับผมโอ้ย ไปเบิ่ง ให้เบิ่งสวนเมื่อวานเมื่อก่อนครับ น้ำเต็มปีหลีดีขนาดพี่น้อง ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อครับ พืชผลอิหยังต่างๆปลูกไว้ก็กำลังงามเนาะพี่น้องเนาะ กำลังงามกำลัง เติบโตครับผม นี่ครับ มะเขือเทศนะครับนี่ ดีต่อร่างกายนะครับนี่ดีต่อผิวต่อพรรณนะครับนี่ผม อืม อืม พืชผัก น้ำไร่น้ำนา กำลังงามเนาะพี่น้อง กำลังงาม ผักขาผักบุ้งผักเม็ก นะครับปลูกไว้น้ำไร่น้ำนากำลังงามครับน้ำทงน้ำทาเขาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ อืม แซ่บหลายพี่น้องสดๆนะครับนี่หอยแครง สดๆครับ อืม อืม สดๆเลยนะครับผม นึบๆกรอบดีขนาดพี่น้องนะครับ เป็นนึบๆเป็น พอดๆนะครับอืม เพราะว่ามันสดๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม มื้อนี้นำพาพี่น้องนะครับมา กินหอยแครงเนาะพี่น้องเนาะ กินหอยแครง นะครับ อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อนะครับ ดีใจครับพี่น้องนะครับ ขออนุญาตซดน้ำโกกๆพี่น้อง อืมนะครับ นี่ครับ อืม ถือใจคักมักแห้งพี่น้องครับ ถือใจหลายครับผม มื้อนี้คิดจะกินหอยแครงนะครับคิดจะกินหอยแครง ก็เลย นะครับได้มา นำเสนอพี่น้องเนาะครับเนาะ นะครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามหลายๆด้วยครับเด้อ หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ตักน้ำใส่น้ำนี่พี่น้อง ตักน้ำใส่น้ำ อืม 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 พี่น้อง สดๆใหม่ๆเลยนะครับผม แซ่บๆนัวๆครับผมกลมกล่อมดีขนาดพี่น้อง จัดจานแห้งครับ บรรยากาศชุ่มเย็นเนาะพี่น้อง บรรยากาศ บ่ฮ้อนบ่เอานะครับมื้อนี้บรรยากาศดีนะครับผม ขออนุญาตซดน้ำโมโกกพี่น้อง อืม อ่อนซ้อนครับพี่น้องแซ่บหลายนะครับ ถือใจแห้งนะครับผม ขอบพระคุณนะครับ พี่น้องนะครับสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ เอฟ ซี สู่คนนะครับสำหรับการนะครับเข้ามารับชมนะครับผม การกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมขอบพระคุณหลายๆนะครับผม นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็สินะครับ รีวิวส่ำนี้ซะก่อนนะครับผมเดี๋ยวมื้อหน้านะครับโจ้ ภูพานนะครับสินำเสนอเมนูอีหยังนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้จบส่ำนี้ครับก่อนครับผมสวัสดีครับ